ข้อ 23 ระบบขับถ่ายของร่างกายมีอวัยวะใดบ้าง ข้อ 1 ปอด ไต ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ข้อ 2 ปอด ไต ผิวหนัง ลำไส้ใหญ่ ข้อ 3 ตับ ไต ปอด หัวใจ ข้อ 4 ตับ ไต ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ เขาพูดถึงระบบขับถ่ายถูกไหม ในที่นี้เขาไม่ได้พูดถึงระบบขับถ่ายที่เกี่ยวกับการขับกากอาหารอย่างเดียว แต่เขาพูดถึงภาพรวมของระบบขับถ่ายทั้งหมดถูกไหม ภาพรวมของระบบขับถ่ายทั้งหมดคืออะไร พี่ถามว่าคนเราสามารถขับถ่ายของเสียทางไหนได้บ้าง ง่ายๆทางเหงื่อก่อน มีอะไรอีกนอกจากทางเหงื่อทางปัสสาวะถูกไหม การขับ กากอาหารทางอุจจาระอะไรอย่างหนึ่งคืออะไรเอ่ย คือการขับ ใช่ คือการขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านทางลมหายใจถูกปะ เพราะฉะนั้นเมื่อน้องรู้ว่าเฮ้ยสี่ทางหลักของการขับถ่ายมันมีดังนี้ เดี๋ยวก่อนนะบางทีอ่ะพี่จะบอกว่าเขาจะไม่นับการขับถ่ายอุจจาระเป็นการขับถ่ายของเสียของร่างกาย แต่บางทีเขาก็จะนับอย่างเช่นข้อนี้เขานับ น้องก็เอาอุจจาระมานับด้วย ทีนี้เริ่มที่ข้อ1พี่ถามว่าร่างกายขับเหงื่อได้ยังไงเอ่ยขับเหงื่อทางต่อมเหงื่อถูกปะซึ่งต่อมเหงื่ออยู่ที่ผิวหนังนั่นเอง เพราะฉะนั้นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการขับเหงื่อก็คือต่อมเหงื่อที่ผิวหนังนะ ส่วนปัสสาวะล่ะ เราสามารถขับถ่ายปัสสาวะได้ยังไงเอ่ย ห้ามตอบว่ากระเพาะปัสสาวะนะ เพราะว่าอะไร การเกิดปัสสาวะเกิดขึ้นที่ผ่านไตถูกไหม เพราะว่าในไตเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโกลเมอรูลัส หรือหน่วยไต ซึ่งตัวนี้มันจะผ่านคล้ายๆว่าเป็นการกรองโดยหน่วยไตที่เรียกว่าเนฟรอน พอกรองปุ๊บก็จะได้ผ่านจากเลือดตัวนี้ออกมาเป็นน้ำปัสสาวะนั่นเอง ฉะนั้นไตก็ทำหน้าที่ในการขับปัสสาวะ ส่วนอุจจาระเราขับออกหรือการเราดูดของที่เราต้องการทางลำไส้ใหญ่ถูกไหม และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ล่ะ เราขับออกแล้วโดยที่เราหายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้ามาแลกเปลี่ยนปุ๊บ เราก็ต้องการเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีมากขึ้นออกทางลมหายใจ อวัยวะใดที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนก๊าซก็ต้องตอบว่าเป็นปอดถูกไหม เพราะฉะนั้น 4 อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายของร่างกายคือ 1 ต่อมเหงื่อหรือผิวหนัง อันไหนมีผิวหนัง เริ่มได้ทีละข้อการปอดถูกต้องเกี่ยวกับการขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไตถูกต้องเกี่ยวกับการขับปัสสาวะ ลำไส้เล็กไม่เกี่ยวถูกไหม เพราะลำไส้เล็กเกี่ยวกับการดูดซึมอาหาร บวกกับย่อยอาหาร ส่วนลำไส้ใหญ่ก็เกี่ยวกับการขับถ่ายอุจจาระ ส่วนข้อ1เนี่ยผิดที่ลำไส้เล็กถูกไหม ข้อ2ปอดถูกต้องขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไตถูกต้องขับปัสสาวะ ผิวหนังถูกต้องเป็นการขับเหงื่อผ่านทางต่อมเหงื่อที่ผิวหนัง และลำไส้ใหญ่ถูกต้องคือการขับอุจจาระ ซึ่งข้อ2เนี่ยถูกแน่เลยแอบตอบไว้ก่อน ดูข้อ3 ตับ น้องบางคนบอกว่าทำไมไม่ตอบตับคะ เพราะตับทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษถูกไหม แต่ถามว่าทำไมไม่ตอบ ตับทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวขับถ่าย ตับเป็นตัวที่เปลี่ยนสารที่มีพิษให้ขับถ่ายได้ง่าย แต่ไม่ได้เป็นตัวขับถ่ายเอง เพราะฉะนั้นอวัยวะใดเพราะฉะนั้นโจทย์ในข้อใดที่มีตับแสดงว่าเขาเอามาหลอกน้องนะ เพราะว่าตับเป็นเพียงตัวที่ทำให้พิษลดลง แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวขับถ่ายพิษนั้นโดยตรง เป็นแค่อวัยวะที่ช่วยให้ขับถ่ายพิษต่างๆได้ดีขึ้น ส่วนอันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า ลำไส้เล็กเกี่ยวข้องกับการย่อยและดูดซึม หัวใจไม่ใช่เลยถูกไหม หัวใจช่วยในการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายทำให้ร่างกายเราสามารถอยู่ได้ทำงานได้มีพลังงานใช้อย่างเพียงพอถูกปะลำไส้ใหญ่อันนี้ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสรุปข้อที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบบ ขับถ่ายของร่างกายก็คือ 1. ทางผิวหนังขับเหงื่อ ไตขับปัสสาวะ ลำไส้ใหญ่ขับอุจจาระ และปอดขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านทางลมหายใจ ข้อที่ตรงกับข้อทั้งหมดนี้ก็คือข้อ 2 นะ มีปอดไตผิวหนังและลำไส้ใหญ่ ส่วนอื่นๆที่เขามาหลอกก็คือลำไส้เล็กดูดซึมกับย่อยเท่านั้นนะ ห้ามตอบทันทีว่าลำไส้เล็กเกี่ยวกับการขับถ่าย ตับก็ไม่ใช่การขับถ่าย อันนี้คือเขาหลอกบ่อยนะ เพราะว่าตับทำหน้าที่แค่กำจัดสารพิษเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ข้อเดียวนะคะ